ในช่วงเวลานี้ได้เห็นการขายต้นไม้ที่มีลักษณะฟอกอากาศได้ขายดิบขายดีกันทีเดียวนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเป็นเทรนด์ที่มาแรงเพราะว่าดาราบางกลุ่ม คุณวิภาปิ่นแก้วไปสำรวจตลาดที่ย่านบางใหญ่นะคะ พบว่าต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้ราคาสูงขึ้นถึง สิบ เท่า ขณะที่สถาปนิกที่ดูแลด้านภูมิสถาปัตย์ก็บอกว่าควรจะต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าชนิดใดเหมาะสำหรับการปลูกในบ้านค่ะ
ต้นยางอินเดียเป็นหนึ่งในต้นไม้ฟอกอากาศที่นิยมปลูก ถูกตั้งไว้บริเวณชั้นพักบันไดของบ้าน เพื่อให้แสงแดดส่องรำไร เพราะมันชอบแสงแดด เช่นเดียวกับต้นไทรใบสัก หากไม่ได้รับแสงแดดใบจะร่วง จึงถูกวางไว้บริเวณริมหน้าต่าง นี่เป็นวิธีการดูแลต้นไม้ของผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้คนนี้ เธอเริ่มปลูกจริงจังมากว่า สอง ปี เธอสะท้อนถึงกระแสการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านช่วงระยะ สามถึงสี่ เดือนมานี้
มันก็ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดาราโดยเฉพาะคือ demand supply คนที่ต้องการจะปลูกมันก็เยอะขึ้นในสวนลูกสวนที่เขาปลูกมันก็อาจจะปลูกได้เท่าเดิมราคามันก็เลยสูงขึ้นคิดว่าเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่ถามว่าราคาขึ้นไหมราคาขึ้นมากจริงๆขึ้นมาก เราก็อาศัยว่าโอเคเราอาจจะซื้อน้อยลงกำเงินไปเท่าเดิมแต่ได้ต้นไม้มาน้อยลงก็อาศัยวิธีการแบบ เอ่อเพาะเองขยายเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าเข้าร้านขายต้นไม้ต่อเนื่อง แตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เงียบเหงาไม่คึกคัก ผู้ซื้อบางคนบอกว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากกระแสดาราโพสต์ภาพคู่กับต้นไม้ ลงในสื่อสังคมออนไลน์ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสนใจหันมาปลูกต้นไม้ในบ้านเพิ่มขึ้น
เราก็เลยเหมือนว่าอยากอยากทำอะไรที่มันอยู่บ้านแล้วเราชื่นใจก็คือก็เลยนึกอยากลองปลูกต้นไม้ดูบ้างใช่แล้วตอนนี้เหมือนกระแสต้นไม้ก็มาแรงด้วยก็คือตามเทรนด์ด้วย
เพราะบางต้นที่ดาราเขาโพสต์แล้วก็ที่เพื่อนเพื่อนเขาคุยกันราคามันก็จะสูงอยู่เหมือนกันนะที่เคยเห็นอยู่อืมแต่พี่จะซื้อแบบต้นไม้ที่มันเป็นตามที่เราชอบมากกว่า
ราคาขายต้นไม้ฟอกอากาศที่ร้านนี้มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น จากกระแสความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ต้นไม้บางชนิดขาดตลาด ร้านบางแห่งต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ทำให้ขณะนี้ต้นไม้ฟอกอากาศมีแนวโน้มเริ่มล้นตลาด
ก็มีที่ลูกค้าเล่าให้ฟังอย่างที่ที่ร้านอะจะขายอยู่ราคาประมาณสามสี่ร้อยแต่ว่าลูกค้าไปได้อีกที่หนึ่งมาในราคาพันห้าพันหกในขณะที่ไซส์ฟอร์มทุกอย่างเหมือนกันเป็นไม้ที่เหมือนกันเลย เพราะว่าอย่างพวกไทรใบสักยางอินเดียมันจะมีแยกแค่เพาะเมล็ดกับกิ่งตอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ราคามันก็จะมีต่างกันบ้างแต่ตอนเนี้ยราคาแบบมาสูสีเท่ากันไปเลยอะคือเหมือนกับว่าใครมีของอันนั้นน่ะเหมือนแบบมันยิ่งกว่าทองอะกลายเป็นว่าไม้มัน ไม้มันเป็นความเป็นที่ต้องการของของตลาดอะเยอะเยอะมากขึ้นกว่าปกติทำให้ตอนนี้จากที่มีไม่กี่เจ้าที่ขายก็กลายเป็นว่าทุกร้านก็เอาไม้ตัวนี้ออกมาขายกันหมดมันก็เลยเกิดการแข่งขันอันนี้ในมุมของแม่ค้านะคะ
นายสุภวุฒิบุญมหาธนากร สถาปนิกที่มีประสบการณ์ในการจัดสวนและออกแบบภูมิทัศน์ แนะนำผู้ปลูกต้นไม้ควรศึกษาคุณสมบัติของพันไม้ที่ปลูก
ผมคิดว่าอันดับแรกเราต้องเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ต้นนั้นก่อนว่าเขาชอบแดดเขาชอบชื้นเขาชอบร่ม ข้อจำกัดของต้นไม้นะครับสองคือว่าผมคิดว่าถ้ามัน เป็นไม้ที่ นอกเหนือจากความสวยงามในรูปฟอร์มสีสันของใบมันแล้วถ้ามันสามารถ ดึงดูดสร้างระบบนิเวศนะครับดึงดูดแมลงผีเสื้ออะไรต่างๆหรือว่าเป็นไม้ที่มันเป็นไม้ ไม้ไม่ใช่แบบไม้เป็น alien species ที่เราเอาเข้ามาแล้วมันมีผลต่อนิเวศในระยะยาวที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเราอาจต้องศึกษา
ขณะที่ในประเทศญี่ปุ่นมีกระแสความนิยมการปลูกต้นไมยราบเป็นไม้ประดับ ทำให้คนไทยบางกลุ่มเริ่มสนใจปลูก รวมทั้งเริ่มมีขายผ่านออนไลน์ จากกระแสนี้มีข้อกังวลจากสถาปนิกที่มีประสบการณ์ในการจัดสวนและออกแบบภูมิทัศน์ระบุว่าไม่แนะนำให้ปลูกต้นไมยราบเป็นไม้ประดับ หากเลิกความนิยมนำไปทิ้งกลายเป็นวัชพืชกำจัดยาก เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่นิยมปลูกผักตบชวาแต่ภายหลังแพร่กระจายพันธุ์รวดเร็ว ทำให้กำจัดยากเกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศ
ถ้ามันแพร่ไปในพื้นที่กว้างแล้วแรงงานคนมีจำกัดนะครับอย่างมายาลาบถ้ามันขึ้นในบ้านเราเนี่ยเราสามารถถอนใช้วิธีถอนได้นะฮะก็คือว่าเอามันลากมา แต่ในส่วนของที่มันขึ้นในที่เยอะๆเนี่ยครับถ้าเราใช้วิธีการไม่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเขาก็เผาเผามันก็แบบเมล็ดมันก็ร่วงลงดินก็ได้ฝนมันก็ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเราอย่าไปปลูกมันเลยดีกว่าเลยที่มันเป็นเอเลี่ยนที่มันมันกำจัดยากนะครับ
กระแสการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศภายในบ้าน นอกจากจะช่วยดูดซับสารพิษ ฟอกอากาศภายในบ้านให้สดชื่น ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ไปสู่เกษตรกร ร้านค้า อีกด้านการเลือกชนิดของต้นไม้เพื่อนำไปปลูก ควรศึกษาการดูแลให้ถูกวิธี และไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน